ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมคนพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้ลุงยงสิมากินมิ้มนะพี่น้องมิ้มใหญ่พี่น้องนี่ มิ้มห้างบักใหญ่เลยพี่น้องนี่หัวน้ำเต็มเนาะพี่น้องผู้ชมนี่หัวน้ำเต็มเลย นี่ก็มีอีกห้างหนึ่งนี่พี่น้องมิ้มน้อยมิ้มหำหมาเด้อพี่น้องมิ้มหำหมาลุงยงมากินพี่น้อง มาพี่น้องมากินมิ้มหำหมาน้ำลุงยงเด้อมิ้มใหญ่เอาไว้ทีหลังนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หัวน้ำ ครับพี่น้อง พี่น้อง ดังนี่พี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย หวานพี่น้อง น้ำดอกไม้น้ำหน้าคิดนะพี่น้องเนาะ จับน้ำหวานพี่น้องท่านผู้ชม